สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปเรื่องคลิปดวงเดี๋ยวนิดนึงนะครับ คือท่านไหนที่ต้องการดูดวงกับผมนะ ผมรบกวนสแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนะ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็ได้เป็น ไลน์ แอดนะครับ สาเหตุที่ผมแยก ไลน์ เพราะว่ามันมีกลุ่ม ไลน์ หนึ่งเป็นลูกค้าที่เป็นลูกความของผมนะ เพราะผมเป็นทนายความด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ดูดวง เอาจริงๆ คือผมตั้งใจทำคลิปดูดวงเนี่ย สนุกสนุก ดูดวงให้คนอื่นเท่านั้นเอง แต่ไปๆมาๆลูกค้าเต็มเลย <laughs> นะครับ ก็ ก็ขอแยก ก็คือแยกไลน์เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการจัดคิวดูดวงนะครับ แล้วก็ท่านที่ทำดวงพิชัยสงครามนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากเลย ตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คือดวงพิชัยสงครามเนี่ยทำยาก แล้วหาคนทำยากมาก หาโอกาสเวลาแล้วก็เลิกที่จะทำก็ยากด้วย ตัวผมผมพูดเสมอนะครับ ว่าดวงพิชัยสงครามที่ผมทำเนี่ย ผมเน้นไปในเรื่องของงานจึงทำให้ผมมีงานค่อนข้างตลอด มีงานเรื่อยนะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยจะมากจะน้อยก็ ก็สุดแล้วแต่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็มีงาน เช่นช่วงโควิดอย่างนี้ผมก็ยังมีงานนะครับ แต่ละท่านเนี่ยที่อยากทำดวงพิชัยสงครามสามารถบอกผมได้นะ ว่าอยากจะเน้นไปในเรื่องของงานเงินนะครับ คนรักคู่ครองหรือว่าเรื่องสุขภาพ อันนี้บอกกันได้ จะจัดฤกษ์เวลาให้นะครับ แล้วทำให้มันดี มันจะได้แบบตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ สำหรับอยากรู้ว่าดวงพิชัยสงครามดียังไง อยากให้ย้อนดูคลิปของผมนะ ผมจะมีคลิปหนึ่งนะครับ เขียนเลยว่ายันพิชัยสงครามหรือดวงพิชัยสงครามนะครับ สามารถดูได้ว่ามันดีอย่างไรนะครับ แล้วก็แก้ไขดวงชะตาได้ไหม เอาเป็นว่าการแก้ไขดวงชะตา มันแค่ทำได้ส่วนหนึ่งนะครับ เป็นกับปรับปรุงดีกว่า ปรับปรุงหรือเสริมดวงของเราดีกว่า อย่าเรียกว่ามันแก้ไขเลย เพราะว่าการแก้ไขดวงชะตาเนี่ย มันหลายเรื่องหลายอย่าง แล้วมันก็เยอะ แล้วมีค่าใช้จ่ายอีกต่างหาก ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายเฉพาะสินแสหมอดูนะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะมันก็เยอะตามไปด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ รายละเอียดเยอะๆเรื่องแก้ไขดวงชะตา เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดีกว่าเดี๋ยวขอเวลาว่างๆนะ ทำคลิปให้แล้วก็มาดูกันก็แล้วกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเข้าเรื่องดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมกันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะ ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันนะฮะ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ เดือนเนี้ยดาวแต่ละดวงเนี่ยนะ เดินได้แบบว่าหวาดเสียวมากเลย แต่ว่าผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มันก็เหมือนกับ มีเรื่องดีๆเนี่ยที่มันจะทำให้มันผ่านพ้นไปได้นะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าเดือนนี้ดาวย้ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดาวย้ายทุกดวงเลยยกเว้นดาวใหญ่นะครับดาวใหญ่ที่หยุดนิ่งอยู่กับที่มีอะไรบ้างก็มีเสาราหูนะครับแล้วก็พระพฤหัสเอาพระพฤหัสก่อนดีกว่าเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยคือดาวเลขห้าเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็เป็นดาวเจริญการงานด้วยนะครับยังคงอยู่ในเรือนวินาศนะ ตำแหน่งเนี้ยต้องบอกมันก็ไม่ได้ดีหรอกชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านยังไม่ควรทำอะไรโฉงฉางโดดเด่นโด่งดัง นะครับไม่ควรจะเป็นสตาร์ในช่วงเวลานี้ควรเก็บเนื้อเก็บตัวนะทำอะไรอยู่เบื้องหลังอ่ะจะดีกว่านะครับไม่จำเป็นต้องไปออกหน้าออกตานะเพราะว่าออกหน้าออกตาหรือทำตัวโดดเด่นโด่งดังเนี่ยมันจะมีปัญหาเอาได้นะครับจะถูกคนเขามองไม่ดีจะมีคนเขา เอ่ออะไรอ่ะจ้องเตะตัดขาเราอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ทำงาน support ไปก่อนหรือทำงานเบื้องหลังหรือสั่งงานก็ได้ให้คนอื่นไปทำแทนแบบนี้ก็จะส่งผลที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญลาภะคือโชคลาภนะครับ โคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรนะครับก็พระเสาร์อยู่เนี้ยก็ต้องจัดว่าดีแหละอะไรที่เอ่อมักจะได้โชคก้อนใหญ่แต่ว่าคงไม่ได้มาง่ายๆนะครับก็หมายความว่าเอ่อคงไม่ถ้าจะคิดที่จะได้บ่อยๆอ่ะทีๆอ่ะคงเป็นไปไม่ได้อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า นานๆสักทีเนี่ยนะระหว่างเป็นลาภก้อนใหญ่อย่างเงี้ยโอเคยังมีความเป็นไปได้บ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องหวยเรื่องเบอร์เบอร์อย่างเดียวนะอาจจะรวมไปถึงเรื่องงานก็ได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาวพระราหูดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนสัตว์ชะชาวลัคนาราศีมีนต้องฟังให้ดีๆเลยนะสามารถย้อนชมคลิปของผมเรื่องพระราหูก็ได้นะครับ พระราหูอยู่ในเรือนสัตว์ชะเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยยังมีช่วงเวลาที่ท่านยังไว้เนื้อเชื่อใจใครไม่ได้นะมีเพื่อนมีสังคมได้แต่การตัดสินใจอะไรสักก็ตามแต่เนี่ยให้เราเป็นผู้วิเคราะห์ ตัดสินใจเองฟังคนอื่นได้แต่ฟังไว้เป็นข้อมูลเพียงเท่านั้นนะครับไม่ควรฟังแล้วไปตัดสินใจตามคนอื่นหรือ หลงเชื่อคนอื่นแบบแท้ๆเลยมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกเอาเปรียบได้ง่ายนะครับดาวพระราหูอยู่ตำแหน่งเนี้ยแล้วพระราหูอยู่อย่างนี้จนถึงปีหน้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงชาวลัคนาราศีมีนก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับ ต่อไปเดือนนี้ดาวย้ายค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรียงดวงกันไปดีกว่านะครับดวงแรกย้ายวันที่สองกรกฎาคมนะครับดาวพระพุธย้ายนะครับดาวพระพุธเนี่ยคือดาวเลขสี่เป็นดาวเจริญพันธุและปัตตนิพันธุคือบ้านที่อยู่อาศัยญาติโกโหติกาที่ร่วมวงศาคณาญาติเรานะไม่ใช่ญาติห่างๆอะไรอย่างนี้ไม่รวมนะครับแล้วก็เป็นดาวเจริญปัตตนิคือคนรักคู่ครองด้วยตอนนี้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุและเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็คงต้องเป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีมีนน่าจะเดินทางน้อยได้อยู่กับบ้านอยู่ติดบ้านนะครับแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีญาติญาติเนี่ยเข้าแวะมาเยี่ยมเยียนถามหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาพบเจอกันนะครับ แล้วก็ต่อไปในวันที่วันที่เก้า เก้านะเก้ากรกฎาคมนะครับ ดาวพระเกตย้ายนะครับ ดาวพระเกตย้ายเข้าไปในเรือนอริรอบนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความรู้สึกระมัดระวังนะนะครับ จะมีความรู้สึกระมัดระวังตัวมีความเขาเรียกว่าใช้ชีวิตไม่ประมาทในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ท่านไหนที่ดาวพระเกตไม่ค่อยดีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีความหวาดระแวงมากเป็นพิเศษก็ได้นะเออแต่อยากรู้ว่าพื้นเป็นยังไงอันนี้มันพื้นดวงอะนะเป็นยังไงมันต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับ ดูแบบนี้มันดูไม่รู้เรื่องหรอก นะครับ คือดูดูดวงรายเดือนแบบนี้ใครฟังคลิปอย่างเดียวไม่เข้ามาดูดวงนะผมพูดจริงนะโอกาสที่มันจะแม่นเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ว่ามันน้อยมันสู้แบบดูดวงเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต่อไปดีกว่า ดาวที่ย้ายอีกเนี่ยคือในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคมนะ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับ ดาวพระอาทิตย์คือดาวเจริญอริโคจรเข้าอยู่ในเรือนปุตตะ จะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามานะครับ เกิดขึ้น หรือ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องราวเข้ามา มีปัญหาทำให้บุตรของเราบริวารของเราลูกจ้างของเราลูกน้องของเราเนี่ย มีความรู้สึกเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราเป็นเป็นผู้ปกครองที่ดี เราเป็นเจ้านายนายจ้างที่ดี เราก็ควรดูแลใช่ไหมแต่ถ้าจะปล่อยไปเลยก็ใช่เรื่องนะเอออาจจะไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายวันสุดท้ายย้ายพร้อมกันสามดวงเลย คือในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ย้ายพร้อมกันมีดาวอังคาร ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธนะครับ เอาดาวพระอังคารก่อนดีกว่า ดาวพระอังคารคือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินและสุภะชื่อเสียงความสำเร็จนะครับ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอริ แล้วอยู่ในราศีสิงห์ด้วย เอ่อชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ เรื่องการเงินเนี่ยนะครับ ยังคงมีปัญหาอยู่ มีค่าใช้จ่ายนะครับ เกิดขึ้นนะ แต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยังคงเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังคง manage ได้ ยังคงบริหารได้อยู่นะครับ ยังคงคุมได้ แต่ว่ามันมีเกิดขึ้นแหละ รายได้มันอาจจะไม่เพิ่มแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมีมากขึ้นนะนะนะครับแต่ท่านก็พยายามนะ ชาวลัคนาราศีมีนดูทรงเนี่ย ภาพอย่างเงี้ยพยายามที่จะ ดึงจังหวะการจ่ายเงินเอาไว้อยู่นะครับ ก็ก็ยังไม่ยอมจนกว่าจะมีรายรับเข้ามานะครับ แล้วก็ต่อไปคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์คือดาวเลขหกเป็นดาวเจริญสัจจะกลุ่มเพื่อนสังคมนะครับ มรณะการเดินทางหรือเจ็บป่วย เข้าไปอยู่ในเรือนอริ ระมัดระวังนะครับ เรื่องมีปัญหากับคนอื่นด้วยเหมือนกัน ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะ ผมบอกให้ ปีนี้ทั้งปีเนี่ย ถ้าเราไม่มีปัญหาคนอื่น คนอื่นก็มีปัญหากับเรา เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวพระศุกร์อ่ะ โคจรเข้าเรือนอริ มีปัญหา อย่าไปให้ความใส่ใจครับ มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ช่วงนี้อาจจะแบบ เป็นพิเศษสักนิดหนึ่ง คืออาจจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราสนิทด้วยอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะ แล้วอีกเรื่องนึงที่อยากให้ระมัดระวังก็เรื่องของการเจ็บป่วยนะครับในเดือนกรกฎาคม แล้วการเจ็บป่วยถ้าเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมโอกาสรักษาให้หายก็ยากด้วยนะครับ อีกดวงหนึ่งที่ย้ายในวันเดียวกันนี้ก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับ พระพุธเข้าอริเนี่ยผมว่าไม่แน่นะค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นเรื่องภายในบ้านก็ได้ เพราะว่า คือเหมือนกับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นช่วงเวลาท่านติดบ้าน แล้วก็พอพระพุธเข้าปุตตะอาจจะมีสิ่งของใหม่ๆเข้ามาในบ้านนะครับ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยมีสิ่งของใหม่ๆเข้ามาเออแล้วก็เข้ามาแล้วก็ดีขึ้นนะทำให้สดชื่นร่มเย็นนะครับ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ก็ได้นะ แต่ก็อย่าไปฟันธงแล้วกันว่า มันจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านอย่างเดียว ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แล้วเรื่องบ้านก็ยังมีเรื่องราวใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาประดับตกแต่งในบ้านนะครับ จริงๆเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวพระพุธเดินเข้า ราศีสิงห์เนี่ยในเรือนปุตตะเนี่ยนะ ผมว่าท่านไหนที่คิดจะทำบ้านหรือตกแต่งบ้านช่วงนี้ดูทิศดูทางให้ดีดูฮวงจุ้ยให้ดีนะ ติดตั้งน้ำพุสวยๆก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะอาจจะแบบเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านมาได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งดีกว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างกับดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมจะเปิดสิบใบสิบเรือนชะตานะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็น โอ้โห แปดดาบมาเลยครับใบที่สองนะครับคือโอ้เก้าเหรียญครับใบที่สามนะครับเป็นปิ้ง เอ่อ The Fool นะครับโอ้โหใบที่สี่นะครับคือ เก้าไม้เท้านะครับใบที่ห้านะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับอืมใบที่หกนะครับคือ เด็กถือถ้วยนะครับ ใบที่เจ็ดนะครับเป็น แปดเหรียญนะครับใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้าแปดนะใบที่แปดนะเป็นอัศวินถือไม้เท้านะครับ ใบที่เก้านะครับ คือ The Empress นะครับใบสุดท้ายใบที่สิบ ไพ่ดีหมดเลยนะยกเว้นใบแรก ปิ้งโอ้โหกลายเป็นสี่ดาบเว้ย อ่ะไม่เป็นไรผมว่าภาพรวมมันจัดว่าดีเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับเอาล่ะครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีมีนนะฮะแม่มาให้ตกใจนิดนึงนะใบแรกมาถึงเป็นแปดดาบเลยนะครับแต่ว่าใบสุดท้ายก็จัดว่าไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะมันก็เป็นสี่ดาบนะก็คงมีปัญหาเรื่องของการงานกับเรื่องส่วนตัวหน่อยแหละคือชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยยังไงยังไงซะผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะให้เรามันระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบเนี่ยและที่สำคัญเดือนนี้เนี่ยนะก็เอ่อมันจะมีความเครียดมีความกังวลมีความแบบมีความรู้สึกว่าเราเราเราแม่งอยู่คนเดียววะเราแม่งไม่มีใครแบบ เข้าใจเราเลยอะไรแบบนี้ครับสภาพอารมณ์ของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาเนี่ยจะออกทรงนี้นะอาจจะมีความแบบมีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้างนะครับถึงแม้ว่าเราแบบเราเราอาจจะคิดว่าเราทำตัวดีเราทำดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีคนที่เขาไม่เข้าใจเราแต่อันเนี้ยมันเรื่องส่วนตัวมันอารมณ์ส่วนตัวมันความคิดน้อยเนื้อต่ำใจของเราคนเดียวมันไม่เกี่ยวกับภาพรวมเรื่องเพื่อนเรื่อง สังคมหรือว่าเรื่องบ้านเรื่องการเงินการงานเลยนะครับเพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยผมบอกตรงนะการเงินน่ะดีนะมีกินมีใช้นะครับอาจจะไม่ถึงกับเหลือเฟือแต่ว่ามันก็มีแบบไม่ขาดก็แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นเดือนที่ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะเพื่อนอาจจะสังคมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยู่ไกลท่านหน่อยนะครับท่านอาจจะมีความรู้สึกอยากจะทำอะไรคนเดียวหรืออยู่บ้านคนเดียวก็ได้ไม่ค่อยอยากจะไปไหนไม่อยากจะเข้ากลุ่มเพื่อนสังคมนะนะครับจนเพื่อนสังคมหรืออะไรเนี้ยเขาไปไหนตอนไหนแล้วเราเองอาจจะไม่ได้อยากไปก็ได้นะครับเพราะเนี่ยตำแหน่งนี้คือท่านก็อยู่กับบ้านด้วยไม่ได้คิดที่จะทำอะไรแล้วอยู่แล้วเดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนมีความสุขด้วยนะครับอยู่กับครอบครัวมีกินมีใช้พอแล้วนะครับเนี่ยชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็เรื่องการงานก็ไม่ต้องห่วงนะยังคงมีเรื่องราวเรื่องงานใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่บ้างแต่อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย มีความขี้เกียจนะ อาจจะเบื่อหน่ายคือเป็นเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีมีนมีความเบื่อหน่ายอ่ะ มีความแบบคิดมากเป็นกังวลนะครับ จนแบบมีความขี้เกียจอ่ะอยากจะอยู่เฉยๆบ้างอยากจะพักผ่อนบ้างก็เอาเป็นว่าถ้าดูแลความรู้สึกของตัวเองได้ดีแล้วแล้วเร็วได้มากแค่ไหนก็เป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีมีนเรื่องงานเนี่ยนะครับเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทำให้เราคิดมากให้ชาวลัคนาราศีมีนคิดมาก คิดดูดีๆเป็นเรื่องที่เราทำไหมถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องไปสนใจเราลุกขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจคนอื่นแล้วทำสิ่งที่ตัวเองถูกต้องทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกแล้วแล้วมันต้องถูกใจเรามันมีทำให้เรามีความสุขแค่นั้นไม่ต้องสนใจใครดีกว่าครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนครับ ด้านข้างนี้คือ คิว อาร์ Code นะครับสำหรับสแกนมาเพื่อนัดคิวดูดวงหรือทำดวงพิชัยสงครามกันนะครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะฮะรบกวนนะครับกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe เอาไว้นะครับ Subscribe นี่จะเป็นกำลังใจที่สุดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งจะได้ไม่พลาดเวลาผมทำคลิปออกมาเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปดูดวงอย่างเดียวมันยังมีคลิปอื่นๆที่มีประโยชน์ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับการกดแชร์นี่สำคัญมากๆเลยนะสำคัญกับการทำช่อง YouTube มากๆเลยนะอันนี้ขอความกรุณานะทั้งกดแชร์ใน Facebook แล้วกดแชร์ใน YouTube เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ